แพทจำได้ว่าน้องก๊อฟบอกว่าผมจะเปลี่ยนกระจังหน้าให้อ่ะมาดูโอเคเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะก็เงาวาวสวยนะคะลูกค้าจากเดิมนะคะก็ถ้าใครไม่มั่นใจนะคะย้อนกลับไปดูคลิปน้องก๊อฟได้นะคะก่อนบำรุงนะคะว่าน้องบอกว่าจะทำอะไรให้บ้างนะคะก็เนี่ยวันนี้แพทจะเรียกได้ว่าลองมาดูกันซิว่าเราทำจริงไหมนะคะลูกค้าจะได้เชื่อใจกันนะคะว่าอะไรที่บอกว่าเปลี่ยนอะไรที่บอกว่าทำนะคะก็จะทำให้หมดนะคะสภาพดีมากลูกค้าและที่สำคัญนะคะรถไม่เคยติดแก๊สนะคะย้ำนะคะปกตินะคะรถExtremo เนี่ยรุ่นปีประมาณแบบเนี่ยแหละ07 08เนี่ยคือเจอรถติดแก๊สเยอะมากนะคะแต่อันนี้ไม่มีแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าติดแล้วถอดออกนะคะไม่เคยติดด้วยนะคะเพราะว่าเจ้าของเดิมค่อนข้างมีอันจะกินนะคะเขาก็จะบอกโอเคไม่ได้จำเป็นจะต้องติดแก๊สนะสวัสดีค่ะแพทนะคะจาก RegentHome Car นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะลูกค้าวันนี้นะคะแพทจะมารีวิวนะคะเป็น Toyota Camry Extremo นะคะปี 08 นะคะ คลิปนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นคลิป before and after ก็ได้นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะน้องก๊อฟนะคะเขาได้ทำคลิปก่อนบำรุงไปแล้วนะคะก็ตอนนี้นะคะแพทจะมารีวิวนะคะว่ารถทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วก็ทำได้จริงอย่างที่น้องก๊อฟพูดหรือเปล่านะคะก็โอเคคันนี้นะคะเป็น Toyota Camry ค่ะ Extremo นะคะ 2.0G สีขาวปี 08 ค่ะ ราคานะคะเราขายกันอยู่ที่ 335,000 บาทค่ะลูกค้าคันนี้นะคะก็ฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะคะลูกค้าผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะแล้วก็ใครสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากดูรีวิวก็ตามไปชมกันเลยค่ะเริ่มแรกนะคะลูกค้าแพทจำได้ว่าน้องก๊อฟบอกว่าผมจะเปลี่ยนกระจังหน้าให้อ่ะมาดูโอเคเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะก็เงาวาวสวยนะคะลูกค้าจากเดิมนะคะก็ถ้าใครไม่มั่นใจนะคะย้อนกลับไปดูคลิปน้องก๊อฟได้นะคะก่อนบำรุงนะคะว่าน้องบอกว่าจะทำอะไรให้บ้างนะคะก็เนี่ยวันนี้แพทจะเรียกได้ว่าลองมาดูกันซิว่าเราทำจริงไหมนะคะลูกค้าจะได้เชื่อใจกันนะคะว่าอะไรที่บอกว่าเปลี่ยนอะไรที่บอกว่าทำนะคะก็จะทำให้หมดนะคะ ไฟตัดหมอกอ่ะน้องตากล้องบอกว่าวันนั้นผมถ่าย แตก ไม่แตกแล้วนะคะคือเปลี่ยนใหม่แล้วข้างในคือใสวาวมากนะคะลูกค้าดีมากนะคะโอเคอันนี้ผ่านนะมาดูข้างนี้ผ่านไหม โอเคฝั่งนี้ผ่านนะคะเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยไม่มีแตกนะคะ แล้วก็สีสีก็คือต้องมีงานเก็บนะคะจากเดิมนะคะก็จะมีสะเก็ดหินนะคะแล้วมีพวกรอยครูดอะไรต่างๆนะคะก็ดูแล้วอันนี้คือเก็บงานเรียบร้อยนะคะโอเค จากที่ดูนะคะเก็บงานนะคะของเราเก็บเน้นบางเดิมมากที่สุดนะคะไม่ได้มีอาบน้ำจนหนาเตอะนะคะก็อันนี้เดิมๆหมดอ่ะถ้าจำได้น้องก๊อฟบอกว่าน้องก๊อฟจะเปลี่ยนยางมาดู ขอบ17เปลี่ยนแล้ว โอเคเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะที่ดูปีไม่ได้เลยโอเคอันนี้คือยางเปลี่ยนแล้วนะคะลูกค้าดอกยางเต็มนะคะก็แล้วก็แม็กโอเคที่เห็นได้ชัดเลยคือแม็กสวยขึ้นนะคะแม็กเดิมมีรอยมีสนิมมีอะไรต่างๆนะคะอันนี้คือปัดแม็กปัดเงาคือเรียบร้อยนะคะโอเคนี้ถือว่าน้องผ่านนะคะจะได้เต็มต่อไปนะคะโอเคการทำความสะอาดนะคะโอเคถือว่าชัดเจนนะคะเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะคะเดิมนะคะน้องจะมาสีหม่นๆนะคะแล้วก็รอยมีล้อยางเสื่อมแล้วนะคะแล้วก็มีทั้งไอตัวของกระจังหน้านะคะที่มันดูแบบว่าดูไม่ค่อยโอเคนะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกที่มันแตกนะโอเคน้องก๊อฟก็ถือว่าทำงานได้ดี อ่ะต่อมานะคะโอเคสีโดยรอบนะคะสวยนะคะลูกค้าบางเดิมนะคะ โอเคเยี่ยมสวยสวยเลยสวยเลยสวยเลยโอเคนะคะแล้วก็นี่ด้านหลังนะคะ park sensor นะคะใช้งานได้จริงตอนแรกแพทไม่รู้ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะโอเคแต่ตอนนี้คือใช้งานได้นะคะแล้วก็เรามีการ maintenance รถนะคะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องช่วงล่างนะคะตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะคะก็ maintenance รถให้พอสมควรนะคะลูกค้าก็สามารถรับไปดูแลต่อได้เลยนะคะโอเค ล้อนะคะ ปัดใหม่ทั้ง4ล้อเลยนะคะยางเปลี่ยนใหม่ทั้ง4เส้นนะคะโอเคถือว่าใช้ได้นะคะแล้วก็จากตอนแรกนะคะที่แพนเห็นนะไอตัวชุดแต่งอะไรพวกนี้ที่เป็นสเกิร์ตอะของแนวอันนี้ของแท้ Extremo นะคะอาจจะมีรอยหรือว่ามันเป็นพวกน็อตอะไรพวกนี้ ก็คือโอเคนะตอนนี้มียึดน็อตเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าด้านในเนี่ยสำคัญเลยก็บอกว่าผมนะ ต้องบำรุงพอสมควรนะคะเพราะว่าตัว Extremo เนี่ย ข้างในอะเขาอะจะเป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็ ลูกค้าเนี่ย จะค่อนข้างใช้งานมาก็คือเหมือนเบาะย้วยนะคะเบาะยุบนะคะก็อันนี้น้องก๊อฟไปเสริมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หนังเนี่ยก็คือหนังเดิมค่ะหนังแท้เดิมเราก็จะทำให้มันดูแบบว่านั่งสบายมากขึ้นนะคะ โอเคเป็นเบาะไฟฟ้า ตอนแรกเนี่ยก็คือแบบหนังแท้เนาะหนังแท้นะคะเขาจะมีความแบบว่าเบาะยับนิดหน่อยนะคะก็โอเคอันนี้ถือว่าเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็คอนโซลด้านหน้าเนี่ยตอนแรกก็คือไม่สะอาดนะคะอันนี้ก็คือเก็บงานนะคะทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะภายในนะคะสภาพดีมากลูกค้าและที่สำคัญนะคะรถไม่เคยติดแก๊สนะคะย้ำนะคะปกตินะคะรถExtremo เนี่ยรุ่นปีประมาณแบบเนี่ยแหละ07 08เนี่ยคือเจอ เจอรถติดแก๊สเยอะมากนะคะ แต่อันนี้ไม่มีแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าติดแล้วถอดออกนะคะ ไม่เคยติดด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมค่อนข้างมีอันจะกินนะคะ เขาก็จะบอกโอเคไม่ได้จำเป็นจะต้องติดแก๊สนะ ภายในนะคะ ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะคะ ถ้าเป็นรถปีใหม่แพทให้เต็ม100เลย แต่อันนี้โอเค รถ ไม่ได้ปีใหม่แล้ว ก็คือเราก็จะให้เขาอยู่ที่ประมาณ 90 นะคะ 90 เนี่ยไม่ได้โกหกนะลูกค้า ทั้งเบาะเนี่ยที่แพทนั่งเนี่ยคือนุ่มมากนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ย โอเค เดี๋ยวจะมีพวงมาลัยตรงนี้นิดหน่อยเนาะโอเค น่าจะยังไม่เก็บงานนะคะเอาโอเค อันนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวน้องก๊อฟดูคลิปอยู่ป่ะถ้าดูอยู่ก็อย่าลืมนะ โอเคงั้นเดี๋ยวแพทตามให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่นะคะก็จะเป็นลายไม้ต่างๆนะคะ พวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ cruise control นะคะ เปลี่ยน channel เพิ่มเสียงอะไรพวกนี้ก็คือโอเคหมดนะคะ ลายไม้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่สำคัญนะคะ ลูกค้าเพราะว่ามันบ่งบอกให้เห็นถึงการดูแลรักษานะคะ เพราะว่าคือลายไม้อะคือมันไม่ได้ทำได้ง่ายๆอะลูกค้าถึงมันทำได้มันจะแพงมากแล้วไม่มีใครนิยมที่จะต้องทำนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าเนี่ยลายไม้คือเดิมเดิมแท้นะคะ เจ้าของเดิมเขาดูแลดีถ้าใครนะคะที่ไม่ดูแลรถนะคะ เอารถจอดตากแดดเนี่ยลายไม้เนี่ยคือจะแตกเลย แตกแบบแตกเปรี้ยปร้าเปรี้ยปร้าเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลหน้านี่คือจะเยิ้มนะคะ ก็อันนี้ไม่มีนะคะ เราดูแลให้แล้วนะคะ ลูกค้าภายในนะคะ ก็สมบูรณ์มากเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวให้น้องดูตรงช่วงฝั่งประตูนะคะ คอนโซลนะคะ ภายในโดยรอบนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทรถกัน ดูนะคะ เสียงเครื่องนะคะ ย้ำนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถที่ไม่เคยติดแก๊สนะคะ แล้วก็เรามีรายงานการตรวจสภาพให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ สามารถขอดูได้เลยนะคะ ไม่มีย้อมแมวแน่นอน ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนนะคะ โอเค เยี่ยม รถดีมาก ลองดูเพิ่มเสียงก่อน มาดูซิปี 07 วิทยุใช้ได้อยู่เปล่า เฮ้ยเราต้องเปลี่ยนโหมดก่อน FM นี่นะคะ ลูกค้าเสียงลำโพงนะคะ ดังฟังชัดเจนนะคะแอร์อุณหภูมินะคะ สามารถปรับแยกซ้ายขวาได้นะคะ โอเค เสียงวิทยุดังชัดเจนพอละ แอร์นะคะ อุณหภูมิปรับแยกซ้ายขวาได้เลยนะคะ ลูกค้าพัดลมเนี่ยเพิ่มได้นะคะ นี่ฝั่งนี้25ฝั่งนี้20นะคะ โอเค ลมแอร์เย็นนะคะ สำเนามีให้ครบนะคะ ลูกค้าถ้าใครอยากดูรายละเอียดนะแอร์เย็นมากเย็นนะคะ อ่ะเกียร์นะคะ เดี๋ยวมาลองดูกัน ลูกค้าจะชอบให้แพทแบบว่าทำ change เกียร์ให้นะ โอเค ตัวนี้P-Park นะค่ะลองดู ไม่มีกระตุกเลยนะคะ ลูกค้าโอเคนะคะ นี่เกียร์ว่างนะคะ ต่างๆนะ ลูกค้าโอเคแพทถือว่าโอเคนะคะสำหรับเกียร์นะ ปี 07 แล้วนะคะสำหรับเกียร์ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค ก็เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวจะมาทำคลิปไอ้นี่ละกันเนาะว่า ลองขับข้างนอกเป็นยังไงนะคะ ใครอยากดูแพทอยากจะลองทำคลิปที่แบบออกไปข้างนอกอ่ะเหมือนฮุนไดก่อนหน้านี้ก็คือถ้าใครชอบแบบนั้นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ว่าเอ้ยน้องแพทลองทำคลิปแบบออกไปลองรถข้างนอกดูบ้างไหมพี่อยากรู้ว่าการขับขี่เป็นยังไงอะไรเงี้ยโอเค ใครชอบฟังแพทก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะหลายท่านอาจจะไม่รู้ว่า ECT อะไรพวกนี้คืออะไรนะคะ ตัวนี้เป็นตัวปรับโหมดของเกียร์นะคะ ลูกค้า ชอบแบบ normal หรือชอบแบบ power นะคะ โอเค ก็จะมีในเฉพาะของ Camry นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า แอร์เย็นมาก เดี๋ยวดูซิว่าไปถึงด้านหลังไหมนะ โอเคสำหรับด้านหลังนะคะ ตอนแรกนะ ลูกค้าก็คือแย่เหมือนกัน <laughs> โอเคก็คือเป็นเข้าใจได้แหละ เพราะว่ามันรถมันปี 07 เนาะมัน 08 07 08 ใช่ป่ะ คือเข้าใจได้แหละว่าสภาพการใช้งานอ่ะมันก็จะต้องมีเป็นธรรมดาแหละ แต่ว่าทีเนี้ยเราจะทำยังไงล่ะ ให้คนต่อไปอ่ะเขาได้แบบว่า happy กับรถที่เขาซื้อเนาะเราก็เก็บงานให้นะคะ อันนี้เรามาดูว่า เก็บงานเรียบร้อยนะคะ น้องก๊อฟก็ทำได้ดีนะคะ นี่เบาะจากตอนแรกนะคะค่ะ เป็นแบบยุบยุบย้วยๆนะ ตอนนี้ก็เสริมแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเบาะเนี่ยก็คือสภาพดีไม่มีขาดไม่มีลุ่ยเลยนะคะ จริง ๆ เดิมมาเจ้าของก็ดูแลได้ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะมีร่องรอยอารยธรรมในการใช้งานบ้างเป็นบางส่วนนะคะ ก็เราเก็บงานให้แล้วนะคะ นี่โอเค ข้างหลังมีแอร์เรียบร้อยจ้า นี่นะคะ เพดานนะคะก็สะอาดเอี่ยมนะคะ เดิมๆนะคะ ลูกค้าอาจจะมีแบบบ้างเนาะตามแบบว่าตอนที่เราขัดนะคะ ก็เดี๋ยวเก็บงานให้นะคะ เล็กน้อยนะคะ โอเค คันนี้ถือว่าผ่านนะคะสำหรับน้องก๊อฟนะคะที่ทำแบบ after before after ไว้นะคะ before ของน้องก๊อฟอะถ้าใครอยากดูนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปน้องได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดู after ก็มาดูของแพทนะคะว่าโอเค น้องก๊อฟก่อนบำรุง เห็นบอกจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นอ่ะแล้วก็มาดูของแพทนะคะว่าทำไปจริงหรือเปล่านะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ลูกค้าที่นี่นะคะ เราดูแลลูกค้าเหมือนญาติมิตรเลยนะคะ แล้วก็รถเนี่ยที่นำเข้ามาทุกคันเนี่ยเป็นรถสวยสภาพดีนะคะ แล้วก็ไม่มีชนไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ เห็นลูกค้าบอกว่าเฮ้ยรุ่นนี้น้องพี่ว่ามันต้องมีติดแก๊สไม่มีนะคะ ลูกค้าเรามีการตรวจสอบสภาพแล้วเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ อ่ะโอเค ลูกค้าเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันนะคะ เพราะว่าตอนแรกน้องก๊อฟบอกว่าข้างหลังตอนแรกมันไม่มียางอะไรมานะ เดี๋ยวดูตอนนี้ มียัง เฮ้ยเริ่มมีอุปกรณ์ เฮ้ยทำไมฉันดึงไม่ขึ้นล่ะ ติดอะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> โอเคมีแล้วนะคะยางอะไหล่นะคะลูกค้าอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงมีครบนะคะ มันต้องหมุนทางไหน อ๋อมันต้องมีไอ้นี่ตัวอ๋อนี่ได้ลูกค้าขอโทษ โอเค นี่โอ้โห ยางอะไหล่ตัวใหม่ด้วย Bridgestone เลยโอเค อุปกรณ์นะคะเครื่องมือถอดล้อแม่แรงมีครบหมดเลยนะคะแล้วก็นี่นะคะลูกค้าไม่มีแก๊สนะคะและก็ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะคือลูกค้าจริงๆนะเวลาดูคลิปอ่ะคือลูกค้าบางคนอ่ะเขาไม่รู้ใช่ป่ะว่าเฮ้ยน้องแพทพูดอะไรก็พูดได้อะไรอย่างเงี้ย น้องแพทพูดอะไรก็พูดได้น้องแพทไม่มีหลักฐานมีแพทมีหลักฐานนะคะหลักฐานของแพทก็คือเป็นรายงานการตรวจสภาพนะคะก็ลูกค้าสามารถขอดูได้เลยนะคะใครที่มีโอกาสได้เข้ามาดูรถจริงนะคะก็สามารถขอดูได้นะคะเป็นเล่มนะคะหรือว่าถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดและอยากได้รถนะคะก็ ขอรายงานจากเซลล์ที่ติดต่อลูกค้าไปได้เลยนะคะก็เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปนะคะส่งรายละเอียดไปให้นะโอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะลูกค้าตอนแรกนะคะที่น้องก๊อฟรีวิวนะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะตอนนี้มาดูซิ ว่าเก็บงานทำความสะอาดดีไหม เฟิบโอ้ย ฮะ <laughs> โอเคโช้คอัพนะคะพี่เชื่อเลยว่าตอนแรกรถที่เข้ามาใหม่ๆโช้คอัพมีปัญหาแน่นอนนะคะวันนี้นะคะโอเคนะ ฉนวนกันความร้อนนะคะโอเค
เปลี่ยนต้นใหม่ได้เลย
ฮะ
เปลี่ยนต้นใหม่ เราเปลี่ยนให้ใหม่
เปลี่ยน ใช้เปลี่ยนใหม่เลยนี่ไงพี่จำได้ว่าตอนมาครั้งแรกอ่ะมันมีปัญหาตรงนี้มันใช้งานไม่ได้นะคะแต่ตัวนี้โอเคเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะคานแท้คานเดิมนะคะ ไม่มีตัดต่อดัดแปลงนะคะกลมบล็อกดีจากโรงงานเลยนะคะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมไม่มีตัดต่อหรือดัดแปลงนะคะสะอาดโอเคใช้ได้ แต่ยังไงก่อนออกรถเราก็ต้องมีคาสปาอบโอโซนกันอีกรอบหนึ่งนะคะโอเคถือว่าใช้ได้ก็โอเคนะสำหรับรถปี 08 นะคะเดิมเดิมขนาดไหนมก.ก็ยังอยู่นะคะเดิมบอกแล้วว่าเดิมแท้อุ้ย โอเคขอบคุณนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มาแวะชมนะคะยังไงนะคะลูกค้าก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Toyota Camry นะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็ฝากพิจารณา ด้วยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะลูกค้าก็คือใครอยู่ไกลก็สามารถซื้อได้นะคะก็ฝากไปย้อนดูคลิปนะคะของ RegentHome Car นะคะเราส่งรถจริงส่งรถจังนะคะแล้วก็จริงใจนะคะลูกค้าเราดูแลลูกค้าเหมือนญาติมิตรเลยลูกค้าส่วนใหญ่ตอนนี้นะคะไม่มีใครเข้ามาหาแพทที่ร้านเลยนะคะส่วนใหญ่ก็คือวิดีโอคอลนะคะหรือโทรศัพท์คุยกันนะคะแม้กระทั่งลูกค้าที่อยู่ลำพูนหรือหาดใหญ่นะคะสามารถตัดสินใจซื้อได้โดยที่ไม่ดูรถเลยนะคะแต่ก็ดูรูปแล้วก็คลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่เชื่อมั่นใน RegentHome Car นะคะล่าสุดลูกค้าซื้อสดส่งลำพูนเรียบร้อยนะคะอันนั้นก็ ซื้อสดนะ ราคารถ 600,000 กว่าบาทนะคะ ก็อันนั้นลูกค้าสามารถตัดสินใจได้เลย เพราะว่าชื่อเสียงเรียงนามของเราไกลโพ้นถึงลำพูนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ แพทจะต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ